ซุปหอมมากค่ะทุกคนใส่เห็ดหอมใส่สามเกลอใส่ทุกอย่างเลยแล้วเราก็ รอกินก๋วยจั๊บด้วยกันนะคะทุกคน ทุกคนมาซุปก๋วยจั๊บ แก้หนาวกัน ทำเองอร่อยเองค่ะโดยเชฟน้ำอ้อยพี่น้องค่ะ อร่อยหอมเหมือนเดิม ปรุงแบบต้มยำค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันศุกร์นะคะพี่น้องคะน้ำอ้อยจะทำน้ำซุปก๋วยจั๊บไว้รอเด็กๆนะคะวัยรุ่นกลับบ้านวันนี้ซี่โครงอ่อนแล้วก็ขาไก่ด้วยนะแล้วก็ถั่วลิสงถั่ว หอมเจียวซื้อมานะคะเห็ดก๋วยจั๊บแล้วก็ผักชีรากผักชีเพราะพริกไทยเม็ดน้ำส้มมันสิเบิดแล้วน้ำอ้อยก็ซื้อขวดน้อยมาไว้เนาะไม่ค่อยได้ใช้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเรามาเตรียมขั้นตอนกันเลยหมูยอซื้อมาไว้เผื่อยำด้วยนะทุกคนลงมือทำต้มก๋วยจั๊บไว้ค่ะน้ำซุปก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องค่ะ วันหยุดของเด็กๆค่ะพี่น้อง อากาศหนาวๆเนาะลมไวๆไว้สิเอามาเฮ็ดถั่วคั่วค่ะถั่วบดนั่นแหละมันมีขายแบบอันนั้นอยู่นะ มันก็เลย อยากทำแบบคั่วถั่วไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่มาต้มมาม่าเนาะแต่ก๋วยจั๊บเป็นต้มยำค่ะพี่น้องค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไก่ตัดเรียบร้อยเราจะต้มขาไก่ต่างหากให้เปื่อยให้มันเย็นแล้วก็แพ็คใส่ถุงห่อนไว้ไปทำซุปเปอร์ขาไก่น่ะก็ไปใส่ก๋วยจั๊บเนาะได้กินนานๆหรือตำขาไก่พี่น้องค่ะแล้วก็กระดูกอ่อนล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยก็ต้มน้ำซุปก๋วยจั๊บแล้วก็เก็บใส่ฟรีซไว้ไว้ทำ กินหลายๆครั้งค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันเยอะนะไว้ซื้อมาเยอะโอเคค่ะไปตุนขาไก่กันเลยรอจนเดือดแล้วเด้รอกระทะจนเดือด ตุนลงไปเลยทุกคนให้นุ่มให้นิ่มไปเลยค่ะ รอชมตอนต่อไปค่ะเราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะรอให้ขาไก่นุ่มแล้วค่อยตุนน้ำซุปเนาะพริกไทย แล้วก็กระเทียมจีนรากผักชีแล้วก็หัวไชเท้าเพื่อความน้ำซุปหวานไปใส่น้ำซุปฟ้าไทยซองฟ้านะพี่น้องคะแล้วก็น้ำตาลกรวดเนาะเห็ดหอมแห้งแช่น้ำค่ะแล้วค่อยตุ๋นกัน หอมๆไปเลยนะทุกคนนะว้าวอากาศหนาวมากลมแห้งแห้งพี่น้องคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตีนไก่เรานุ่มแล้วนะทุกคนเราก็จะตัก ขึ้นมาแช่น้ำไว้สักก่อนนี้ละให้เย็นแล้วเราค่อยเอามาใส่ถุงร้อนให้เย็นแล้วใส่ฟรีซไว้ค่ะไว้กินได้หลายวันค่ะพี่น้องคะตำตีนไก่ก็ได้นะ ว้าว ถึงเวลาเราใส่หัวไชเท้านะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็เครื่องสามเกลอที่ไว้เตรียมไป ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ใส่หมูลงไปไม่ต้องปิดฝานะคะน้ำซุปจะได้ใส แล้วพอฟองขึ้นเขาก็ต้องตักฟองขึ้นเลยค่ะน้ำซุปจะได้ใสใส่ลงไปค่ะ ตุ๋นน้ำซุปก๋วยจั๊บค่ะทุกคนค่ะ หอมเครื่องสามเกลอแล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุงที่หลังเนาะทุกคนค่ะรอติดตามตอนต่อไปค่ะให้หอมๆไปเลยนะทุกคนว้าว หอมมากหอมมากหอมมาก ซุปก๋วยจั๊บหอมๆกระดูกอ่อน ใส่เห็ดหอมใส่น้ำตาลกรวดแล้วก็ใส่เกลือ ทุกคน มาใส่น้ำซุปปลาไทยลงไปเห็ดหอมด้วย ปรุงลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำซุปปลาไทยลงไปเลย นี่เป็นไงล่ะทุกคนหอมมากเลยนะคะ ซุปหอมมากค่ะทุกคนใส่เห็ดหอมใส่สามเกลอใส่ทุกอย่างเลยเดี๋ยวแล้วเราก็ รอกินก๋วยจั๊บด้วยกันนะคะทุกคนในส่วนของแต่ว่าจะไว้แค่นี้นะคะ ที่เหลือเราก็ใส่พริกนะคะไม่ใช่ว่า ตกค่ะทุกคนจัดไป โอเคใส่พริกกันซุปเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลวกเส้นมาใส่เลยค่ะเส้นอะไรก็ได้เราจะกินก๋วยจั๊บญวนนะแบบต้มยำเพราะว่าหัวถั่ว ไปส่งแล้วพี่น้องค่ะมาน้ำซุปง่ายๆสูตร ก๋วยจั๊บอุบลสาวอุบลค่ะพี่น้องค่ะ หอมมากหอมมากทุกคนมาเด้อมาเด้อ กลมกล่อมนะใส่โครงไก่ก็ได้นะแต่น้อยใส่กระดูกอ่อน อยากแทะกระดูกค่ะทุกคน ต้มก๋วยจั๊บกันแล้วนะคะเราก็จะใส่ผักใส่คะน้าแม่นะว้าวหอมๆแบบต้มยำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือปรุงค่ะ หอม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 ค่ะทุกคนถั่วแล้วก็ใส่หอมเจียวทุกคนซื้อมา ปรุงกันต่อเลยค่ะไปเราทุกคนมากินก๋วยจั๊บอุบลด้วยกันนะคะใส่ทุกอย่างใส่หมูยอใส่ขาไก่ใส่กระดูกอ่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย